ปีลากาจ้ะ
อ้าว
วิ
ปีละกามันก็ดีนี่นะ โอ้ยลูก
เอาแล้วตกลงอยู่ได้ด้วยกันได้ไหม
เออได้ได้เดี๋ยวลูก
เอาละ
เออดวงอีหนูนะกลัวผัวมากนะลูก อย่ากลัวนะ สู้ อืม
ใช่ไหมพี่บี ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถึงแล้วเหรอคะบ้านหมอดูเนี่ย
ใช่ถึงแล้วที่นี่แหละบ้านแม่สุ
อ๋อนี่เหรอ
หมอดูแม่นมากที่สุด
แม่นไหมแม่
แม่นมากแม่นของดังมากเลยในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
โอ้จังหวัดศรีสะเกษด้วยเหรอ
ป๊าด
เออจังหวัดศรีสะเกษเลย
จังหวัดศรีสะเกษด้วยนี่นี่
เออ
ไป
แม่เป็น
นั่นนะแม่นั่งอยู่โน่นไปหาแม่หน่อย
หนูอยากดูแล้วเนี่ย
แม่ทำไมแม่พูดไทยชัดเปรี้ยชัดเปรี้ยเลย
ชัดเปรี้ยเลย
เป็นคนกรุงเทพ
แม่เป็นคนกรุงเทพเป็นคนที่ไหน
แม่เป็นคนกรุงเทพลูก
เยอะ
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปในบ้านแม่สุ
แม่สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
โอ
เอ้ยนี่แหละนะที่แม่บอกแม่
้ จะมาดูดวง
นี่แหละนี่แหละ
สุที่หมอดูที่ดังที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ยแกดูแม่นมากเลย
เหรอ
แม่บริการแกมาตั้งสิบกว่าปีแม่เชื่อจริงๆ
โอ้
อืม
แกแม่นจริงๆ
อืมเอาเลยดูให้ดูให้ลูกสะใภ้หน่อยแม่
ดูให้กับแม่นดีมาก
แม่นนะ
เออ
ดีมากรวยมากลูก
เออ
เออนี่ขยันยังไม่ได้บอกวันเดือนปีเนี่ยบอกว่ารวยแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
เออรวย
ใช่ไหม
เออ
รู้แล้วดูดวงชะตาชีวิตของหนูมันจะรุ่ง
อืม อืมแม่นั่งดูทางทางในมาแล้วใช่ไหม
ทางในทางในทางในรู้เลยเออ
นั่นเป็นไงโอ้โหขนลุกเลย
เออทางใน
ดูดวงให้ลูกชายเป็นยังไงบ้างแม่
โอ้ลูกชายเขาก็ดวงดีนี่นา
ดีไหมแม่
เออถ้าจะเอาเมียอย่าเอาคนปีละกานะ มันไม่ดี
อ่ะอีหนูปีไหนลูก
ปีลากาจ้ะปีลากาจ้ะ
อ้าว
วิ
ปีละกามันก็ดีนี่นะ โอ้ยลูก
เอาแล้วตกลงอยู่ได้ด้วยกันได้ไหม
เออได้ได้เดี๋ยวลูก
เอาละ
เออ
เอาเหรอ
เออ
อ๋อตกลงได้ใช่ไหมแม่
ได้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 ลูกเขาขยัน
ได้ต้องได้แล้วแหละ
โอเค
เออเออเออ
ขยันด้วยเป็นไง
เออ
เออเออ
เออ
ขยันด้วย
ขยันด้วย
เออทำมาหากินนี่คล่องแคล่วว่องไว่
อืม นั นเป็นไง
นั่นแหละ
โอเค
เออดวงอีหนูนะกลัวผัวมากนะลูก อย่ากลัวนะ สู้ อืม
ใช่ไหมพี่บี ใช่ไหม
ไม่ใช่จ้า ใครกลัวใครวะ
ใช่ไหมบอกแม่เขาไปสิ
ใช่แม่ใช่
กลัวไหมลูก
ฮะ
กลัวไหม
ไม่กลัวแม่ไม่กลัว
เออเออเออ
อุ้ย
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแม่
เออ
ไม่
แม่คะ คนข้างบ้านมาอยู่ใหม่อ่ะ หนูอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เข้าใจดีมากลูก
อ๋อคะ
เออเข้าใจดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าหนูอยากไปยืมของเขาบ่อยๆนะ
อุ้ย
จ้า
เราจะ
เกรงใจเขาบ้างลูก
อ๋อ จ้า
อ๋อเหรอชอบไปยืมของเขาใช่ไหมแม่
จ้า
อื
สงสารคนข้างบ้านเลย
ม
เออสงสารเขาบ้างนะลูกนะ
เนาะ เออ
จ้า
เออมีอะไรก็แบ่งปันเขาด้วย
เออเออ
จ้า
เออเออ
เออแล้วเขาข้างข้างซ้ายข้าง
ข้างซ้ายหรือข้างขวาคะ
ทั้งขวาทั้งซ้าย
ป้า ซ้ายขวาเลย
โอ้
เออซ้าย
ดีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องลูก
อืมเขาไม่เขาไม่เคยมายืมของเราเลยมีแต่เราไปยืมของเขาใช่ไหมแม่
อ๋อค่ะ
ถูกต้อง
แม่นี่แม่นจริงๆเลยอ่ะ แม่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยววันหลังหนูจะมาดูใหม่
โอ้
แม่นสุดๆอืม
โอ้โอเค
แม่ลูกสะใภ้น่ะดีมากมีเท่าไหร่ก็ให้มันหมดเลย
แล้วแม่
อืมมีเท่าไหร่ให้มันหมดเลยโอนที่โอนทางก็ให้มันมีทองมีหยองก็ให้มันไปหมดเลย
โอ้ได้เหรอแม่
ได้ได้
อ้าว
อืมต่อไปนี้นะเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นของเรา
โอ้เหรอเอางั้นได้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 
ได้
ปลดเลยแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปลดทองให้เลยงั้น
ได้
โอ้เดี๋ยวปลดช่วยปลดช่วยปลด
โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะปลด้เลยอ่ะปลดเลยอ่ะ
โอ
แม่แหวนด้วยเนาะแหวนด้วยดีกว่าไหม
อ่ะ อ่ะ อุ้ยแหวนเดี๋ยวลูกตั้งไปเดี๋ยวไปที่บ้านลูกเดี๋ยวไปเอาที่บ้านมันมัน
เหรอ
เออให้ลูกไปเถอะ
แน่นลูก เออ
นี่กลับไปถึงบ้านนี่เรา
ไป
เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไป
ต้องไปโอนที่ไหม
เออไปโอนที่ให้
โอนที่ให้
โอ้ใช่ไหม
ที่ก็ต้องโอน
ลูกลูกสะใภ้
รถอีกสองคันตั้งให้ไหมแม่
ให้ที่โอนให้หมดเลย
โอนให้หมดเลย
เออนั่นแหละ
โอ้ต่อไปแล้วเขาจะให้เขาจะช่วยเรา
เดี๋ยวก็ จะช่วยเราเดี๋ยวก็กลับมา
อืมใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวก็กลับมาคืน
เออเดี๋ยวก็กลับมา
อื
อื
คืน
ม
ม
เออ
อ๋อได้ได้ได้
ต้องโอนเป็นลูกสะใภ้แม่ใช่ไหมเพราะว่าลูกสะใภ้ที่สุดที่รักใช่ไหม
เออ ถูก
ต้องโอน
โอนเป็นชื่อลูก
ต้อง
ให้หมดเลย
สะใภ้เลยเหรอแม่
ถูกต้อง
จ้า
จ้า
เนาะโอนให้หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมแม่
แมน
บ้านรถที่ดินทองเทิงต้องให้ให้หนูให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ่า
ได้ได้
อืม
เขาดีนะลูกสะใภ้คนนี้เขาดีนะ
ได้
อืมแม่นมากเลยเนาะแม่
ได้ได้ได้
แม่
แม่ดูแม่ดูดวงแม่นมากเลยแม่
แม่นน่ะ เออ
เออ
โอ้
แม่นมากเลยอ่ะ
โห
เออนั่นแหละ
จริงๆผมขนลุกเลยเนี่ย
อืม
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
ไปดิพาแม่กลับบ้านอืม
ไปกลับบ้านเถอะจะได้ไปโอนที่โอนทางกัน
แม่จะได้ไปโอนที่ให้
ไป
ไป
อืม
ไปเลย
ไปไปลูกไป
อืมอืมอืม
ไปไปที่
เออ
ไปแม่ไป
ไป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 
ไปที่ เอาก็รอเลยล่ะ
ไปไป โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย
ไป โอ้แม่กลับไปบ้านแม่โอนให้หมดเลยนะ โอนเป็นชื่อลูกสะใภ้ให้หมดเลยนะ
ได้ แล้วมึงจะเอาอะไรบ้างไหมล่ะ
ก็ก็แบ่งกันไงเดี๋ยวก็ไปโอนแบ่งกัน
เอาแบ่งกันเออไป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 
แบ่งกัน ไปไป
เดี๋ยวหนูมาดูใหม่นะแม่
โอ้โหดูหมอดวงแม่นมากเลยดูแม่นมากแม่นจริงๆ
กลับบ้านเร็ว
จ้าจ้าไปลูกไปอยู่ดีมีแหงเด้อลูกเด้อ
ไป ไป
ไปแม่อุ๊ยแม่ค่อยๆเดินนะ พี่บีไม่มีร่มให้แม่หรอ
ไม่มี
แม่กลับไปอ่ะ ทองที่รถแม่ต้องโอนให้หนูให้หมดเลย้นะเพราะแม่หมอเขาบอกมา
ได ได้ได้ลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวโอนให้หมดเลยไปลูกไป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 ลูกไป
จ้า อุ้ยร้อนจังเลยเนาะแม่เนาะ
ได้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 โอเค
ไปนั่งรถเถอะ
โอ้ยขอบใจนะลูก เดี๋ยวแม่ไปถึงได้แม่จะโอนให้
โอ้
จ้า อุ้ยรักแม่จังเลยอ่ะอื้อหือ
โอ้ยตั้ง